โอเคครับ สวัสดีด้วยนะฮะสำหรับคนฝึกเบสแล้วก็ช่องทาง YouTube Bird Basic นะฮะ วันนี้ก็จะมีคำถามจากสมาชิก โอ้ประมาณ 3-4 คนเลยนะครับ ในเรื่องของ เขาเรียกว่าพิชิต ลายเบสรถแห่ นะฮะรถแห่ก็คือ เหมือนแตรวงหรือว่าวงสตริงวงดนตรีที่เล่นบนรถเงี้ยมันจะสบายเงี้ย แต่ถ้าแตรวงก็จะมีเป็นมีเครื่องเป่ามีอะไรด้วยนะครับคราวนี้ก็ สมัยก่อนตอนที่ผมอยู่มัธยมเนี่ยก็เป็นแตรวงเป่าธรรมดามีเครื่องเป่ามีผมเป่าทรัมเป็ตเป่าแซกอันโตอะไรเงี้ย ก็จะสามารถ เริ่มมาพัฒนาเริ่มมีการเอาเบสเข้ามามีคีย์บอร์ดเข้ามาเพื่อช่วยในเรื่องของการเมโลดี้นะครับให้ความสนุกสนานกับ เจ้าภาพนะฮะ แต่คราวนี้เราจะมาคำถามว่า ผมจะแบ่งเป็นออก 6 สิ่งนะครับในเรื่องของการ ทำเราจะพิชิตยังไงเราจะเริ่มเล่นรถแห่ได้อย่างไรนะครับรถแห่ก็คือเราต้องฝึกอะไรบ้างเราต้องมีอะไรบ้างสำหรับผมเป็นการแนะนำนะครับ ไม่ใช่ว่าต้องมาแบบผมตลอดคุณอาจได้ตรงนี้แล้วคุณซ้อมตรงนี้แล้วคุณก็ค่อยไปทำตรงอื่นต่อไปนะครับ โอเคเริ่มต้นจากคำว่าโน้ตโทนก่อนเลยคอนโทนก็คือโน้ตโทนก็คือโน้ตตัวแรกที่ใช้ ในเพลง ที่มันกำกับไว้ว่า ถึงเป็นโน้ตที่ใช้บ่อยนะครับ ผมพูดง่ายๆคือโน้ตที่ใช้บ่อยไม่ใช่โน้ตที่แบบว่า เป็นโน้ตตัวแรกนะคุณต้องใช้ตรงนี้ตลอดไม่ใช่แต่มันเป็นโน้ตที่ใช้บ่อยเพราะว่า ผมยกตัวอย่าง เพลงนี้ นี่ฮะผมลองใช้ โอ้มีโฆษณาด้วย นะฮะ คือโน้ตตัวแรกก็คือเราจะใช้ ในเรื่องของเหมือน tonality ก็คือ tonality คือระบบที่ ขึ้น C แล้วจบด้วย C แต่ถ้าขึ้นตัวไหนก็คือจบตัวนั้นไอ้โน้ตตัวนี้มันจะเป็นโน้ตตัวที่1ตัวโทนิกนะครับตัวโทนิกถ้าคุยภาษาศัพท์มากแต่เราคิดง่ายๆคือโน้ตหลักนะโน้ตหลักนะครับอย่างเงี้ยผมลองเล่นนะฮะ เนี่ย
เตือนกันนะแม่ตาหวานบ้านนา ไปหลงเมืองฟ้าหลงเมืองฟ้าแล้วลืมบ้านเรา อย่าไปเพลิน
เห็นไหมตัวนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เป็นเล่นตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ เจอที่โรงเรียนนะพี่ตู่ ที่โรงเรียน ไอ้จิมจะไปส่งก่อนไว้ส่งไอ้จิมก่อนจะรีบไปรีบมา อันนี้รุ่นพี่มือกลองด้วยกันเป็นครูด้วยกันนะฮะ นะทดตัวนี้ก็คือเราจะใช้บ่อย ก็คือเหมือนเป็นตัวสเกลมันพอเสร็จปุ๊บผมก็จะดูว่า มันเป็น major หรือ minor ถ้าทางนี้เป็น major ผมก็จะเล่นมีบล็อก major อยู่ สำหรับผม ที่จะมากล่าวเคล็ดลับ เทคนิคของผมนะครับผมจะเอาสติ๊กเกอร์นี้แปะไว้เป็นบล็อกอยู่แค่นี้ จำไว้นะฮะ หนึ่ง จำแค่นี้ถ้าเป็น major ผมอะ สอง อาจจะไม่ ได้สละสลวยสวยงามอะไรมากมาย แล้วก็จะมีอยู่เส้นนี้เห็นไหมฮะ จะเห็นไหมครับว่ามันมีอยู่แค่นี้ พอผมรู้แล้ว ว่ามันคือ อะไรฮะมันคือ major ผมก็จะจำอยู่แค่นี้
เตือนกันนะแม่ตาหวานบ้านนา ไปหลงเมืองฟ้าหลงเมืองฟ้าแล้วลืมบ้านเรา อย่าไปเพลินอย่าไปเดินตกน้ำเน่า บอกก่อนนะสาวก่อนที่เจ้าจะเสียใจ
เริ่มเล่นคอร์ด
ลมเย็นๆบ้านเราดีก็ห้องแอร์มีพ่อมีแม่พ่อและแม่ที่คอยห่วงใย เจอแต่คนเอาเปรียบหน้ามนจนร้องไห้กลับมาเถิดสามใบ
เห็นไหมฮะแค่นี้เอง
ก่อนดวงใจจะเสียน้ำตา ไอ้หนุ่มเมืองกรุงไม้มุงมาหลอกแต่พี่
ฮะ เพลงพวกนี้จะเป็นเพลงลูกทุ่ง เสร็จปุ๊บ นี่คือสเกล ถ้าเป็นบล็อก major เห็นไหมฮะ แล้วเราดูตามมันจะอยู่แค่นี้สำหรับผม แต่คราวนี้ว่า minor ล่ะ minor ก็จะมีอีกทางหนึ่งนะครับ ผมจำนี้นะครับบล็อกตัวนี้นะครับให้จำไว้นะฮะเห็นไหมฮะที่แปะไว้ มีแค่นี้ phrase จะเท่ากันหมดไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรที่เป็น minor เอ้ย major ก็ตามนะครับบล็อกจะอยู่อย่างนี้หมดเลยที่ผมใช้นะครับ ต่อมาผมถอดออก เป็นอย่างอื่นและเป็น minor ทำบล็อก minor แล้วค่อยมานั่งแกะ นะฮะ ทำบล็อก minor ผมให้ใช้ เอาเพลง นี้แล้วกัน ถ้าเป็น minor นะฮะ เนี่ยรถแห่นะครับก็ต้องมาดูก่อนนะครับเราดูตรงนี้ก่อนสมมตินะครับ
บอกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดนจะมารักไรแฟนอย่ามองสองพี่กลับมา วันไปว่านายหลวงให้เวทเป็นตัวแทนเราได้ไปแนวหน้าจับใบแดงได้ทบสองลาน้องๆที่บ้านนาเพื่อนคิวรถเพื่อนร้านตัดผมบ้านเจดงเจเล็กเจดาพวกโยนมันกำแพงหนักพวกโยนมันกำแพงหนักจะขอสมัครไปตาพระยา บอกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดนจะมารักไรแฟนอย่ามองสองพี่กลับมา
เราเดาคอร์ดออกมา การคาดเดาเดี๋ยวรอก่อนนะครับ ยังไม่ถึงจุดหนึ่งก็คือโน้ตตัวแรก จุด 2 คือ สเกล เมเจอร์หรือบล็อก ไมเนอร์แต่ที่ใช้อยู่เป็นบล็อกอันแรกก็คือเป็นบล็อก เมเจอร์อันนี้คือบล็อกไมเนอร์บล็อกไมเนอร์ผม จับไว้เลยว่า มันมีผมทำนี้ทุกอย่างนะครับเป็นไมเนอร์ดูนะครับ ผมไม่ได้ mark นะครับ เป็นบล็อกนะครับจำเป็นบล็อก pentatonic แค่นี้ แล้วเราก็ลองซ้อมให้มันชิน เสร็จปุ๊บเรารู้แล้วว่าเมื่อกี้เป็นบล็อก minor กับบล็อก major คราวนี้เรารู้แล้วว่าเฮ้ย มันรู้แล้วเราขึ้นยังไงต่อมาเลยให้รู้ก่อนว่าแต่ละคอร์ดเป็น major หรือ minor แค่นั้นเองนะครับสมมุติเมื่อกี้เป็น C minor บวกเนื้อจะเป็นแดนจังจังจังนั่น เนี่ยเป็น minor ไอ้ major major เห็นไหมเราก็จะสามารถเล่นเขาเรียกว่า pentatonic ได้ลองไปศึกษาดูนะครับดูท้ายๆอยู่การใช้ pentatonic major กับ minor และเราใช้ตัวนี้แหละในตัวที่จะเล่น กับ เมโลดี้ในเพลงเหมือนตอนที่อย่างเงี้ย เห็นไหมผมอยู่ในบล็อกนี้หมดเลย
บอกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดนจะมารักไรแฟนอย่ามองสองพี่กลับมา วันไปว่านายหลวงให้เวทเป็นตัวแทนเราได้ไปแนวหน้าจับใบแดงได้ทบสองลาน้องๆที่บ้านนาเพื่อนคิวรถเพื่อนร้านตัดผมบ้านเจดงเจเล็กเจดาพวกโยนมันกำแพงหนักพวกโยนมันกำแพงหนักจะขอสมัครไปตาพระยา
เห็นไหมฮะ
บอกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดนจะมารักไรแฟนอย่ามองสองพี่กลับมา เชิญหลวงพ่อห้อยคอทั้งพวงเชิญผู้หลวงไปกันเถิดหนาหลวงปู่แหวนองค์นี้รุนแรงเพิ่งไปแลกกับรองผู้ว่า
เนี่ยประมาณนี้เราก็จะเริ่มเล่นได้นะครับเราพอเราเริ่มเล่นได้ปุ๊บคราวนี้เราก็มาดูในเรื่องของจังหวะกลอง ซึ่งรถแห่ถ้าเราได้เรื่องคอร์ดปุ๊บเราก็ต้องมาดูว่าการฟัง กลอง เป็นยังไงการฟังกลองว่าเป็นสามช่ามันเป็นจังหวะที่ใช้กันเป็นแบบ10จังหวะเบสเนี่ยผมเคยทำคลิปอยู่ใน YouTube นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ครับ10จังหวะ10จังหวะเบสจังหวะสามช่าจังหวะโซจังหวะตะลุงอะไรเงี้ยผมทำไว้อันนั้นแหละครับคือจุดหนึ่งที่ควรจะต้องศึกษานะครับเล่นบ่อยๆสมมติว่าอย่าง โอ้อะไรเนี่ย เพลงนี้ เงี้ย
ไหนนางรำวัดวังวนโชว์เสด็จตะลุงให้ดูหน่อย เฮ้ยเฮ้ย หน้าคนรักเก่ามันเก่า
อันเนี้ยคิดก่อนเลย อันนี้ผมคิดก่อนว่าเป็น ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็น major หรือ minor
คนรักเก่ามันเก่าจะคือสนิม
ไม่ได้แล้วเป็น major
แม้ จะยิ้มก็ยิ้มไม่ทันสมัยก็ยิ้มไม่หวานน้องจึงได้พลาดเปลี่ยนใจไม่เบื่อหน้าคนรักไม่หวานก็ใส่บาดใจบาดคอ
บล็อกเดิม บล็อกเดิม major แค่นี้นะฮะผมจะเล่นอยู่แค่นี้
ไม่หวานน้องจึงได้พลาดเปลี่ยนใจไม่เบื่อหน้าคนรักไม่หวานก็ใส่บาดใจบาดคอ หน้าคนรักใหม่ก็ไม่ชื่นใจแจ่มจันทร์ถึงเฝ้าฝันไม่ทันได้เข้ามาขอ น้องนางเจ้านี้ไปเขาเชือดคออย่าไปชอบคนหล่อๆที่มันบอสอจะก็เลยดี เพราะหน้าพี่เก่าไม่ทันสมัยมันเสื้อชั้นในที่ใส่มาตั้ง100 ปี เพราะแฟนคนใหม่ของมันไม่ชื่นใจ
ใช่ไหมบล็อกเดิมเลย เราก็สามารถตามได้เขาเรียกตามได้ตามจากไหน ตามจากเสียงร้อง หรือถ้าเราไปเล่นแทนตามจากมือกีตาร์ <laughs> ตามจากมือกีตาร์แล้วมองกันแล้วเวลาผมถามคอร์ดเนี่ย ผมพยายามจะไม่ถามว่าคีย์อะไร ผมไม่ถามไอ้ตัวแรกอะ ไอ้ตัวแรกขึ้นอะไร ในเพลงนะในเพลงขึ้นพี่ตัวแรกขึ้นอะไรหรือสังเกตมือกีตาร์เอาอ๋อเขาจับ F F แม่ง F อย่างนี้ก็ได้ F อย่างนี้ก็ได้แม่งใส่ F อย่างนี้ก็ได้ก็ต้องดูลักษณะแล้วเราก็คำตามไม่ทันแค่นั้นเองนะครับนี่ต่อไปก็คือการคาดเดาที่อยู่ในกรอบของบล็อกเมื่อกี้ เห็นไหมการคาดเดา เห็นไหมไล่ โน้ตโทนต่ำ ใช่ไหมเมโลดี้มันอยู่ในนี้ ตัวนี้คือตัวโน้ตโทนแต่ตัวที่จะพุ่งก็คือตำแหน่งนี้ตำแหน่ง ลงล่างจากโน้ตโทน หรือคอร์ด4กับคอร์ด5คอร์ด5ตัวนี้ อยู่ตรงนี้ ฮะ ช้าๆนะ คือคอร์ดที่จะเข้าหาคอร์ด1ได้อย่าง perfect และสมบูรณ์ นะครับ เสร็จแล้วอันสุดท้ายรูปแบบ6ที่ผมแนะนำก็คือ เพลงของศิลปิน อันนี้คือข้อที่ทุกคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมมันเกี่ยวอะไรด้วยศิลปินบางศิลปินใช้ major เป็นหลักศิลปินบางทีใช้ การร้องแบบคอร์ดเดียวไปเลยเขาใช้เสียงเขาขายเสียงเลยเราเดินคอร์ดเดียวเหมือนเพลง รักเก่าที่บ้านเกิดเอ๊ะคิดถึงบ้านเกิดผมลองนะครับ บล็อก จำบล็อกได้ไหมฮะ นี่นะฮะ คราวนี้มันเป็น B flat ก็ผมย้ายมาอยู่ตรงนี้เลย แค่นี้เอง อันนี้เอาแค่โน้ตนะฮะ
สายลมโบกพิว โบกพิวพัดปิวละลอง คิดถึงอู่ทองที่เคยนองหัวใจ ไว้วัน จากมาหลายปี จากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้สามพรานถิ่นนั้น ฉันเคยอยู่มา แดนดินถิ่นนี้ ถิ่นนี้มินมีต้อย วัดโพธารามเงียบจำสวยงามสง่า หลวงปู่เปียนดี เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้าหากว่าใครไปจระเข้สามพราน วัดโพธารามจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่น ร่มเย็นวิ่งเล่น
เริ่มมันนะฮะ ก็อยู่ประมาณนี้ศิลปินเป็น major หรือ minor สังเกตได้นะครับอย่างพี่เอกชัยก็จะเป็น major เยอะนะครับ minor ก็มีอยู่นะครับ งั้นเราดูเพลงดูเสียง ว่ามันสอดคล้องไหมสอดคล้องปุ๊บสอดคล้องยังไง ใส่ไปเลยใส่ major pentatonic ไปเหมือนบล็อกเมื่อกี้ถ้าบล็อกมันเพี้ยนปุ๊บเราก็ต้องมาฝึกฟังว่ามันเพี้ยนยังไง แล้วเราก็มาจับกระบวนการด้วยความ ทำจนชินทำจนได้แล้วเราก็จะสามารถ เล่นเพลงที่เราสามารถที่เขาบอกว่า by heart note first note ได้เล่นได้เลยตามทางคอร์ดทางคอร์ดสำหรับผมไม่มีแต่ความเคยชินครับ คือ ความเคยชินกับเพลง เราแกะเพลงบ่อยเราก็จะรู้ว่ามันไปทางไหน เรารู้ว่าเสียงต่ำเสียงสูงควรจะไปทางไหน ถ้าคุยในเรื่องของกรณีคอร์ดต้องมาดูว่าลักษณะโน้ตแต่ละโน้ตสามารถ เชื่อมหากันยังไงนะครับมันจะเป็นหลักทฤษฎีเข้าไปแต่บางทีคนอยากเล่นดนตรีบางทีก็ไม่ต้องการทฤษฎีมากมายใช่ไหมฮะอยากเล่นให้มีความสุขอยากเล่นจังหวะ ให้มันมีความสุขแค่นั้นเองงั้นแล้วมัน บางทีมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ว่าการเล่นทฤษฎีเยอะมีทฤษฎีเยอะ ผมจะเล่นเก่งแล้วผมจะสามารถเป็น คนมีความรู้ไม่ใช่นะครับเราไม่ได้วัดกันที่ความรู้เราวัดกันที่ว่า ใครเล่นแล้วมีความสุขมากกว่าสำหรับผมนะครับทั้งนั้นแล้ว ลายวิธีคิดลายเบสใน รถแห่หรือวงลูกทุ่งหรือสตริงทั่วไปก่อนก็ได้จะใช้ได้นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมก็แนะนำนะครับเป็นการแนะนำครับไม่ใช่ว่าคุณตั้งแบบผมไม่ใช่นะฮะ โอเคครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากสายเบสด้วยนะครับอันนี้ใส่มา2 อาทิตย์แล้วนะฮะ โชว์หน่อยนะฮะ โอเคครับขอบพระคุณมากครับ